はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สุริยะซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตัวตู้กาชา SG Scratch กันนะครับ ซึ่งในครั้งนี้มันจะเป็นตู้กาชาทำของกันด้วยนะ คือเรื่องเกี่ยวกับตู้กาชาทำของเนี่ยกรณีมันจะเป็นในแบบเวอร์ชัน AC แต่ว่าคราวนี้จะเป็นแบบเวอร์ชัน SG กันบ้างนะครับเราก็มาดูที่ตรงหน้าเมนู หัวข้อ shop หัวข้อ Scratch แล้วก็มาดูที่ตัวข้อย่อยที่เป็นตัว SG Scratch นะครับและนี่ก็จะเป็นตู้กาชาที่เราจะมาเปิดกันในครั้งนี้นะครับ กับตัวตู้ SG Support Item Select Sep 20T นะครับ ก็คือเป็นตู้กาชาที่มันจะเป็นเรื่องกับตัว Support ในเชิงเกี่ยวกับ gameplay ในการทำเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเรา แล้วก็เขาเนี่ยเป็นแบบเวอร์ชัน SG นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวไอเทมที่มีในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับหลอด augment ที่จะต่อท้ายแบบว่าเป็นตัว S นะครับ คืออันที่มีการต่อท้ายว่าตัว S เนี่ย มันจะเป็นหลอด augment ที่ ใช้แค่หลอดเดียว มันจะติด 100% กันเลยนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นหลอดตามปกติเนี่ย ต่อให้เรามีเป็น 10 หลอดเนี่ย บางอันมันก็จะไม่เป็น 100% ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบเวอร์ชัน S นั้น มันจะเป็น status ที่เหมือนกันเลย แต่ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์การติดที่แบบสูงสุดก็คือ 100% นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี augment ที่เป็นแบบระดับบอสอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้กันด้วยนะครับ คือมันเป็น augment แบบ top tier ในตอนนี้นะ อย่างเช่นหลอดกิกัสรวมเอยหลอดกุลาดิเอโซ มีตัวไฮแอร์ลูโดมินาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งตัว ability แล้วก็มีแบบเป็น triple กันด้วย ก็คือเป็นหลอดที่มันต้องมีการผสมกันมาหลายครั้ง แต่อันนี้เนี่ยก็เป็นแบบที่ทำแบบสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นแบบ S ที่ใช้แค่หลอดเดียวเนี่ยก็ติด 100% กันไปเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการ augment แบบเป็นสายทำของเนี่ยก็สามารถมาสุ่มตัวตุ๊กตาตัวนี้กันได้ แล้วก็อีก 2 อย่างที่เป็นไอเทมใหม่นะครับ อย่างแรกก็คือ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Preset Skill ที่เป็น Enhanced Success Rate เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับการที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับ Preset Skill หรือก็คือตัว Fixa นะครับ มันจะมีโอกาสติดแค่ 10% เท่านั้น แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่จะมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่แบบ 10% แบบ 20% 30% แล้วก็ 40% นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับอันที่เป็น 10% เนี่ย ถ้าหากได้มาปุ๊บ มันจะได้มา 2 ชิ้นกันเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแบบ protection ก็คือเป็นแบบป้องกันนั่นเองนะครับ ก็คือในกรณีที่เราทำเรื่องกับตัว Fixa แล้วเกิดล้มเหลวขึ้นมา ไอเทมตัวนี้นะครับ มันจะช่วย save วัตถุดิบเอาไว้ให้ ก็คือเราจะไม่เสียวัตถุดิบในรอบนั้นไป ถ้าหากว่าเกิดการล้มเหลวขึ้นมานะครับ จะต้องมีการกดใช้งานกันด้วยนะ ซึ่งนี่ก็มีแต่แบบตั้งแต่เลเวล1ลงไป ตั้งแต่เลเวล2 3 4 ลงไปนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับเลเวลตรงนี้ก็คือถ้าหากว่าเราทำเรื่องกับตัว Fixa ที่มีเลเวลไม่เกินนี้ ถึงจะสามารถใช้งานกันได้นะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าต้องทำแบบเป็น Fixa เลเวล1อย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ทุกอันได้เลย แต่ถ้าหากว่าเป็นตั้งแต่3ขึ้นไป ก็อาจจะต้องแบบใช้แบบเป็นเลเวล3ไม่ก็เลเวล4ที่ตรงตามเงื่อนไขที่แบบว่าต้องเป็นเลเวลต่ำกว่าตัวเลขที่ตัวไอเทมเนี่ยมีการระบุเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ rate เปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นไปตามนี้นะครับว่าถ้าหากเป็นบวก 40% หรือเป็นเลเวล4ที่เป็น Fixa เนี่ยโอกาสออกแค่ 0.5% เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ 2% 8% แล้วก็ที่เป็นหลอด triple กับตัวเลเวล1กับบวก 10%นั้นโอกาสออกจะเยอะที่สุดเลยก็คือเป็นทั้งหมด 10.83% นั่นเองนะครับ คือของในตู้นี้มันจะมีไม่ได้เยอะมาก เปอร์เซ็นต์ก็เลยอาจจะดูเยอะๆกันสักหน่อยนะครับนี่จะเป็นตัวไอเทมที่มีอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของโบนัสกันบ้างนะครับ สำหรับตัวโบนัสนะครับก็คือถ้าหากว่าเรามีการสุ่มกาชาครบตามจำนวนตรงนี้ ก็จะได้รับไอเทมตามแต่ละครั้งกันไปนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าสุ่มครบ5ครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นตัว B Trigger สุ่มครบ 10 ครั้งก็ได้รับเป็นตัว N Get Success ในการตีบวกเพิ่มขึ้น 100% มีทั้งตัว N Color Chain Pass Augment อะไรพวกนี้ แล้วก็ทุกๆ 40 ครั้งในการสุ่มตัวตุ๊กตาตู้นี้นะครับเราจะได้รับบัตรใบนี้มา ก็คือเป็นตัวบัตรแบบเป็น Select ก็คือบัตรที่เราสามารถทำการเลือกของที่ต้องการในตัวตุ๊กตาเมื่อกี้นี้ไปได้เลย 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็คือของใน list ตรงเนี้ยถ้าหากว่าต้องการไอเทมชิ้นไหนก็คือสามารถใช้บัตรอันเมื่อกี้นี้ในการดึงไอเทมกันไปได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งจะได้มาตอนทุกๆแบบ 40 ครั้งนะ ก็คือ 40 80 120 แล้วก็วนลูป 40 ครั้งกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีของไฮไลท์ที่จะเป็นชิ้นนี้กันด้วย ก็คือจะเป็น Preset Skill นะครับ ที่เป็น Enhance Success Rate บวก 100% นะครับ หมายความว่าถ้าหากใช้เทมชิ้นนี้ ยังไงเราก็สามารถตีบวก Fixa ได้แน่นอนนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นของที่จะอยู่ในส่วนของตัวโบนัสของตัวตู้กาชานั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้สำหรับตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ จะเป็นการใช้ตัวแต้ม SG ในการเปิดนะ ซึ่งจะเปิด 1 ครั้งเนี่ยจะใช้ 50 SG ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะรับโบนัสครบทั้งหมดแบบตรงส่วน 120 นี้เนี่ยก็คือต้องใช้ทั้งหมด 6,000 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของตัวตู้นี้นั้น จะเป็นตั้งแต่ตอนนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2023 นะครับ ก็จะอยู่ไปทั้งหมด 2 สัปดาห์ด้วยกันนะ แล้วก็สำหรับคนที่พลาดโอกาสในการสุ่มครั้งนี้ไป หรือว่ามีแต้มไม่พอเนี่ย ก็สามารถเก็บตอนเนี้ยเก็บตัวแต้ม SG อ่ะรอไว้ก่อนกันได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้มันจะวนกันมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารกันได้นะทีนี้เราก็มาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะขอทำการสุ่มแบบให้ครบ 120 ครั้ง หรือก็คือ 6,000 SG นะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมแต้มมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทำการสุ่มครั้งที่ 1 ก็คือสุ่มแบบทีละ10ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วเนอะสุ่ม 10 ครั้งแรกกดยืนยัน ไหนดูซิว่าได้อะไรกันบ้าง เปิดมาก็จะเป็นสักอะไรเป็น Protect Level 1 เป็นแบบโอกาสติด 10% แต่ทำไมฟอนต์มันเล็กจังเลยเนี่ย <laughs> ฟอนต์มันเล็กเหลือเกินนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับเป็น Fixa Level 3 Level 2 มีตัวหลอด triple เกือบหมดเลย แต่ว่าก็มีของดีก็คือเป็น High Air Root Domina S มาอันหนึ่งกันด้วยนะครับนี่คือของจากการสุ่มครั้งแรกนั่นเองนะครับต่อไป ก็จะได้รับส่วนของโบนัสมานะครับ ก็คือจะเป็น B Trigger จากการที่สุ่มครบ 5 ครั้งแรก แล้วก็สุ่มครบ 10 ครั้งเนี่ย ก็จะรับตัว Get Success บวก 100% มานั่นเองนะครับนี่คือรอบแรกของผมนะครับแล้วก็ถัดมา 10 ครั้งต่อมาก็คือ ตอนนี้ก็เป็น 20 ครั้งแล้ว สงสัยจังเลยว่ามันจะมีแบบเป็นบัตรสีลุกมาไหมนอเพราะว่ามันมีอันที่แบบเป็น 0.5 อยู่ด้วยก็อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้นะครับอาจจะตรงนี้ก็ไม่น่าได้แล้วล่ะว่าคือจะมีเป็นอาร์ triple มีตัว Protect Triple Spirit มีตัว Protect มี Triple ยาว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 ไปรอบนี้ของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าเป็นของโซน 10% กันซะส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลยแล้วเนี่ยแล้วก็ได้รับโบนัสที่เป็นบัตร N Color Chain Pass ตอนสุ่มครบ 20 ครั้งมานะครับนี่คือครั้งที่ 2 ต่อมาครั้งที่ 3โอ้ เปิดมาเป็นหลอด High Elude Domina นะครับ โอ้ ได้ High Elude เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้ High Elude Domina มากี่อันแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะ 3 อันกันแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะได้หลอด S อันอื่นเหมือนกันนะ อย่างเช่นตัวหลอดกิกันอะไรพวกนี้ แต่ว่าไม่ออกมาเลย นี่ก็มีแบบเป็น 10% มีแบบ 20% อย่างน้อยๆก็มีแบบกระปุกที่ดีขึ้นกว่าเดิมมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับโบนัสที่เป็น N Augment Success เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ จัดว่าเป็นของที่ดีชิ้นหนึ่งเหมือนกันในส่วนของตัวโบนัสนะแล้วก็ถัดมา มี Protect มี Ability มี Guardi Ability มี Alumo Triple Triple โอเค ไม่ดี <laughs> รอบนี้เป็น Triple กันซะส่วนใหญ่นะครับ มี Ability หลุดมานิดนึงแล้วเนอะแล้วก็ถัดมาก็เป็นโบนัสที่สุ่มครบ 40 ครั้งก็จะรับบัตรการันตีมานั่นเองนะครับ ซึ่งบัตรการันตีถ้าถามว่าจะใช้ดึงอะไรเนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกหลอด ระดับสูงๆมากกว่านะครับตรงนี้ก็จะมีการถามว่าได้รับบัตรใบนี้มาแล้วนะจะใช้งานเลยไหมเราก็กดยกเลิกไปก่อนยังไม่จะไม่ใช้ตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนใช้งานก็แค่ถือบัตรใบนี้แล้วก็ไว้กับตัว แล้วก็ทำการกดด้านล่างขวาตรงนี้เพื่อที่จะดึงเทพที่ต้องการไปได้เลย 1 ชิ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยก็คงจะดึงเป็นพวกกีการ์ดเป็นตัวโซเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่น่าใช้งานบ่อยกว่าในเรื่องเกี่ยวกับการทำส่วนของตัว Fixa แหละเนอะนี่ก็จะเป็นการสุ่ม 40 ครั้งแรกนะครับไม่ต้องหยุดเลยครับ ไปกันต่อเลย รอบนี้มีของดีมา 2 ชิ้นก็คือมีกีกัสกับมีตัว High Elude Domina นะครับ ที่เหลือก็เป็นตัว triple กับตัวกระปุกป้องกัน Fixa อะไรกันไปแล้วเนอะนี่ก็จะเป็นการสุ่มครั้งที่ 50 ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้มาก็คือจะเป็นตัวPreset Success Rate เนี่ยเพิ่มขึ้น 100% หมายความว่าสามารถทำติด 100% กันได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นรอบที่ได้รับโบนัสที่แบบดีมาก แล้วก็มีตัวหล่อกีกัสมาด้วยที่ถือว่าดีสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ถัดมา หลอด triple หลอด ability protect triple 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 แล้วก็เพิ่ม success 10% ได้หลอด triple มาเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็ก็จะได้รับเป็นบัตร N Color Chain Pass นะครับนี่ก็จะเป็นรอบที่เท่าไหร่เนี่ย60 ครั้งใช่ไหมแล้วก็ถัดมา อ๋อรอบนี้น่าจะเน่าสุดเลยมั้งเนี่ย <laughs> มีแต่หลอด triple นะครับที่เป็นตัว augment แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก protect แบบ10%บ้าง 20%มีเลเวล2เลเวล1ประมาณนี้ แล้วก็ได้รับโบนัสที่เป็น Enhancement บวก 30%นั่นเองนะครับ ก็เอาไปใช้ในกรณีที่ทำได้กับตัว off แบบไม่ได้ใช้เป็นหลอด S กันละกันนะอ่ะแล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ น่าจะครั้งที่ 80 ก็จะรับบัตรการันตีกันแล้วนะครับ ไปที่ 2 Protect Level 3 Ability Triple Protect Protect โอ้ ได้แล้วนะครับสำหรับตัว Gula d e s o S นะครับ ได้มาชิ้นหนึ่งสักที นี่ตั้งแต่เปิดมาได้แค่ชิ้นเดียวเหรอเนี่ย โอ้โห rate ออกยากเหลือเกิน อ่ะ แล้วก็ได้รับตัวบัตร Select มานั่นเองนะครับ นี่คือการสุ่ม 80 ครั้งนะครับ เลยแค่ 40 ครั้งนะครับ ตรงนี้ยกเลิกไปก่อน แล้วก็สุ่มต่อกันเลย Triple triple อ้าว ได้โซมาแล้ว โอ้ มีอะไรแรกต้องมีอันที่2แล้วเด้อตอนนี้ก็ได้หลอดโซมา 2 อันกันแล้วนะครับ ที่เหลือก็ โอ้โหอ๋อได้หลอดโซ 2 อันในรอบนี้กันเลยนะครับ ปิดท้ายด้วย ability 4S และเนอะรอบนี้ถือว่าได้ของดีมา 2 ชิ้นกันเลยนะครับ แล้วก็ได้รับ success บวก 100%ของการตีบวกตัว Fixa กันด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากแล้วก็อีก 3 ครั้งสุดท้ายใช่ไหมมา Triple Protect Level 2 Triple Protect Level 1Triple บวก 10%มีการ์ดี้ Triple ฮะ อันนี้เป็น Protect บวก 30 เปอร์ อันนี้ถือว่าของดีอยู่ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Protect Level 1 นะครับ แหมจากดีกลายเป็นแย่เลย <laughs> แล้วก็ได้รับโบนัสที่เป็น N Color Chain Pass นะครับ โอเค แล้วก็เหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย เหลืออีก 2 ครั้งใช่ไหมอ่ะ งั้นก็สุ่มก่อนครั้งสุดท้าย สรุปคือมันไม่มีแบบสีแดงสีรุ้งใช่ไหม <laughs> ตอนนี้จะได้ตั้งแต่ตอนนี้มาเนี่ยก็ยังไม่มีเลเวล4โผล่มาเลยนะเนี่ย อ่ะ เปิดมาก็เป็น High Alute Domina มีหลอด Preset Ability โอ้ ได้ High Domina มา 2 อันกันเลยนะครับ ถือว่าอันนี้ถือว่าดีเพราะว่าหนึ่งเป็นอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Augment ระดับสูงเหมือนกันนะครับ เราก็เลยรับโบนัสที่เป็น Enhancement บวก 30%มา อ่ะรอบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็รอบสุดท้ายครั้งที่ 120 นะครับ 6,000 SG บินไปเรียบร้อย เย่อ่ะ เปิดมา มีอะไรบ้าง ได้รับเป็นบวก 10 เปอร์ ability triple ab triple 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 บวก 10 protect 1 แล้วก็กีกัสสุดท้าย โอเค จัดว่าปิดท้ายได้ดีมากเลยนะครับได้หลอดกีกัสมา สรุปว่าที่เปิดมาเนี่ยไม่มีแบบเลเวล4หรือบวก 40%เลยแล้วเนี่ย <laughs> สมกับเป็น rate 0.5 นะครับ น้อยนิดซะเหลือเกินเนอะแล้วก็นี่ก็จะเป็น ผลลัพธ์จากการสุ่มนะครับ ไหนดูซิก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับหลอดตามนี้เลยนะครับ ผมได้รับ ability IV ก็คือ ability 4 หรือเป็น mastery นะ แบบเป็น S เนี่ยได้มา 11 อัน มีหลอดกีการ์ดมา 2 โอเค แล้วก็หลอด triple นะครับ มีแบบสาย Stamina สาย HP 17 อัน สาย PP 10 อัน สายโจมตีขั้นต่ำ 11 อัน สายการ์ดอีก 12 อันนะครับ แล้วก็มี High a l u Domina S R 6 อัน แล้วก็โซมา 3 กันเหรอ กีการ์ดอันนี้ออกน้อยสุดกันเลยแล้วเนี่ย แล้วก็ของป้องกัน ของป้องกันนะครับ ก็คือมันจะมีเป็น ตัวอะไรนะ preset เอา preset ก่อนก็แล้วกันเนอะถ้าเป็น preset นะครับ ก็คือจะมีเลเวล1เลเวล2เลเวล3ตอนนี้เลยนะครับ 28 อันเลยเหรอ <laughs> อย่าเราไปนะครับว่าได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้มา 2 กระปุกด้วยกันนะ ก็เลยได้มาเยอะพอสมควรนะครับเลเวล2มี8เลเวล3มี 4 บวก 10% มี 22 20 มี 7 บวก 30 มี 4 บวก 100 ได้มา 2 อันจากโบนัส แล้วก็มีโบนัสที่เป็น N Great Set ของการตีบัว มี Augment แล้วก็ Encourage Part อีก 3 อันด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือบัตร Select ที่เราสามารถเลือกของต้องการไปได้เลย 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็พอมีหลอด Augment ขั้นสูงอยู่บ้างเนี่ย อาจจะแบบยอมไปดึงเป็นพวก ของแบบ 0.5% ก็คือเดี๋ยวผิดตู้ <laughs> อันนี้จะเป็นตู้นี้สิก็คือจะเป็นพวก preset บวก 40% หรือไม่ก็เป็น Protect Level 4 นะครับ ก็เป็นของที่ ถามว่าจำเป็นมากไหม ถ้าหากมี 100% ผมว่าอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องดึงก็ได้ แต่ต้องดูก่อนว่าเดี๋ยวจะมีอาวุธที่ต้องใช้ในการทำ Fixa เยอะกันหรือเปล่านะครับนี่ก็จะเป็นการสุ่มของผมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะสุ่มตามเนี่ย ก็ต้องไปฟาร์มแต้ม SG มา แล้วก็อย่าลืมสุ่ม แล้วก็ใช้งานบัตรการันตีเนี่ยก่อนจะจบวันที่ 11 กันด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นบัตรที่ไม่มีประโยชน์อะไรกันไปเลยนะแล้วก็สำหรับคนสงสัยว่าเรื่องของไอเทมที่แบบเป็นตัวป้องกัน Fixa การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Fixa เนี่ยมาใช้งานยังไง เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับ
いらっしゃい。
มาที่ตรงร้านไอเทมแลบนะครับ จากนั้นก็มาที่ตรงหัวข้อการทำตัว Preset Skill หรือก็คือตัว Fixa จากนั้นก็ให้เราทำการเลือก Base Item หรือก็คืออาวุธหลักที่แล้วการทำตัว Fixa ขึ้นมา 1 ชิ้น แล้วก็จากนั้นจะให้เราเลือกชิ้นวัตถุดิบนะครับ ซึ่งวัตถุดิบนั้นจะต้องเป็นอาวุธที่เป็นซีรีส์เดียวกัน แล้วก็ต้องมี Fixa ที่เป็นเลเวลเท่ากันหรือว่าสูงกว่าด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเราเลือกอาวุธที่ไม่มีเรื่องกับตัว Fixa นะครับ ก็สามารถใช้ชิ้นที่ไม่มี Fixa เหมือนกันได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะให้เราทำการใส่ตัวไอเทม support ก็คือไอเทมที่ได้รับจากตัวตู้กาชา SG เมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งอันข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นการใส่ส่วนเกี่ยวกับการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การติดของการทำ Fixa ทุกชิ้นเลยนะครับ จะมีโอกาสติดแค่ 10% เท่านั้น แล้วก็ถ้าหากทำการใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดเข้าไปอย่างเช่นถ้าหากใส่บวก 10 ก็จะกลายเป็น 20% ประมาณนี้ ถ้าหากใส่ 30% ก็จะกลายเป็น 10% แล้วก็ถ้าหากว่าใช้แบบ 100% ไปเลยเนี่ยก็คือเป็นการติดแบบแน่นอนแบบชัวร์ๆนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับแบบ 100% นั้นก็จะแนะนำว่าให้ใช้ตอนที่เราทำ Fixa แบบเป็นตอนเลเวลท้ายๆอย่างเช่นตอนเลเวล4ไป5แบบนี้มันจะคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับเนื่องจากว่าบวก 100% เนี่ยมันเป็นของที่ได้รับจากโบนัสเท่านั้นซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับแค่2ชิ้นเท่านั้นใช่ไหมครับซึ่งถ้าหากว่าเราเริ่มทำ Fixa แบบว่าเป็นแบบเลเวลสูงๆเนี่ยมันต้องมีการใช้ตัวชิ้นที่มันเป็นเลเวลที่สูงขึ้นตามไปด้วยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราทำจาก4ขึ้น5แบบนี้ก็ต้องใช้แบบเลเวลที่แบบเป็นเลเวล4เป็นก็เลเวล5ในการทำใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นของที่มันจะหายากก็เลยแนะนำว่าให้ใช้แบบบวก 100% ในจังหวะนี้จะโอเคที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดนะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ protect กันบ้าง สำหรับ protect ตรงนี้นะครับก็คือมันจะเป็นหัวข้างล่างที่เราจะสามารถเลือกเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมที่มันจะมาช่วยป้องกันกันได้ซึ่งการป้องกันตรงนี้นะครับมันจะเป็นการป้องกันเรื่องเกี่ยวกับตัวชิ้นวัตถุดิบที่เป็นชิ้นข้างล่างตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราเกิดทำไม่ติดขึ้นมาปุ๊บเรื่องของตัวเทพวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัวไอเทมที่มีการใช้งานไปนั้นมันจะหายไปด้วยนะคือต่อให้ตรงเนี้ยเราทำติดหรือไม่ติดก็ตามเรื่องของตัวเทพ protect นั้นมันจะหายไปในการทำครั้งนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับเลเวลตรงนี้มันคือตัวเลเวลของ protect ที่มันจะสามารถใช้การกันได้แต่ว่าต้องเป็นเลเวลที่มันเท่ากันหรือว่าต่ำกว่าเท่านั้นนะครับคืออย่างเช่นถ้าเราทำจากเลเวล0ขึ้นเลเวล1แบบนี้เราจะสามารถใช้แบบได้ทุกชิ้นกันเลยแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเลเวล1ขึ้นเลเวล2ไหนดูซิเลเวล1ก็คืออย่างเช่นอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นเลเวล1ขึ้นเป็นเลเวล2แบบนี้เราจะสามารถใช้ Protect ได้ทุกตัวเหมือนกันเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันยังเป็น base ที่มันเป็นเลเวล1อยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเริ่มขึ้นแบบเป็นเลเวล2ปุ๊บ อันนี้ก็คือจะเป็นการทำ Fixa จากเลเวล2ขึ้นเป็นเลเวล3นะครับแล้วก็มาดูที่ตัวไอเทม Protect นั้นจะเห็นว่าตัว list item เนี่ยที่เป็นเลเวล1มันจะหายไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวเลเวลเนี่ยมันสูงกว่าไปแล้วคือเรื่องของตัวไอเทม Protect นั้นจะสามารถใช้งานได้เฉพาะกับตอนที่เราทำแบบเลเวลเท่ากันหรือว่าต่ำกว่าเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมคำนวณเรื่องเกี่ยวกับตัวเลเวลที่เรามาใช้งานกันด้วยกันละกันนะนี่จะเป็นส่วนของการใช้ตัวไอเทม support ที่มาจากตัวตู้กาชา SG ในครั้งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัวไทยตัว SG ตัวนี้นั้นมันจะอยู่แค่2สัปดาห์เท่านั้นนะครับก็คือตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงแค่วันที่ 11 ตุลาคม 2023 นะครับสำหรับคนที่เก็บแต้ม SG เก็บเพชรไม่ทันเนี่ยก็สามารถเก็บเพชรรอเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับคือตู้นี้มันไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะมันจะวน loop กันมาอยู่เรื่อยๆแต่ประมาณสัก3-4 เดือนเนี่ยมันจะมาสักทีนึงนะครับก็สามารถรอติดตามข่าวสารแล้วก็รออัปเดตกันได้แล้วมันก็จะวนกลับมาให้เราสามารถใช้ในการสุ่มตัวตู้กาชากันได้นั่นเองนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้กาชา SG แบบเป็น Support Item แล้วก็เรื่องของตัว item ที่เป็นการทำตัว Fixa ที่แบบเป็นตัวช่วยเหลือนั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน